สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวเลสทั้งคันพรกินรีการช่าง 2019 ครับ โอ้เจอข้าวนอนนาข้าวนอนน้ำจัดเต็มเลยครับ ทีมงานปลาเหลิมจัดให้ จากสุพรรณบุรี <laughs> อุ้ม2 ตันครึ่งครับจะเป็นเหลี่ยมๆนะ ทรงไม่เหมือนใครครับ ตัวเดินก็ไม่เหมือนใครไฮเดต นะครับ แล้วก็มี เครื่องยนต์นั้น ฮีโน่ครับ JO8E แท็กกว้างถึง 85 เซนติเมตรครับปากกว้าง 3 เมตร โอ้ เลดมิลเลอร์เลด304ด้วย ดูสิครับข้าวนอนโอ้ แกยังเอาได้กินครับ ตามไปดูเลยพี่น้อง อีตัน823ครับ JO8E 6เทอร์โบ common rail 160 260 พลังมานะครับ ตกแต่งปั๊มกาวนาเข้าไป นี่5 ปียังแจ๋ว วันนี้วิ่งไม่ได้ครับเพราะว่า <laughs> ข้าวนอนเนาะข้าวนอน ข้าวนอนเปียกด้วยนะครับ โอ้ใบแท็ก85นี่ กว้างมาก มันเลิก10 ตัวครับ สังเกตที่ตะแกรงครับข้าว ใกล้เต็มแล้ว น้ำหนักประมาณ7 ตันครึ่ง ของแท้ครับของแท้ จรวดทางเรียบ นี่ขนาด ข้าวนอนนะครับ แกยังฟาดได้ขนาดนี้ ถ้าข้าวตั้งนี่ ผมต้องฟิตร่างกายมาครับ260พลังม้าตัวเดินไฮเดต ไร่ละ600ครับ เกี่ยวยากนะ เหม็นกลิ่นฟางเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาสูบน้ำออก นี่ครับ ไม่มีตู้แอร์พี่น้อง วิสัยทัศน์ดี 5 ปียังแจ๋ว อ้าวนอนนิ่งเลย ข้าวสวยนะครับ ฟางออกดี โอ้ย เหยียบข้าวพี่น้อง ใส่รองเท้าบูทมา โอ้ เดี๋ยว โอ้ เอาเม็ดข้าวออกก่อนพี่น้อง เม็ดข้าวมันแทงเข้าไปในรองเท้า มันโดนเลยมันเจ็บเอาออกก่อนครับ โอ้มาเต็มอุ้มเลยครับ ตรงนี้ประมาณ5 ไร่ได้ครับ โอ้5 ไร่ได้อุ้มหนึ่ง ต้นไม้เด้อเอาไว้เด้อ โอ้ดูปากเขาครับนี่ เก็บตกอีกครับ เจอใบไม้หรือเปล่า จัดครับจัด เก็บตกแล้วพี่น้อง นี่ข้าวนอนนะ โอ้เต็มเลยครับนะ <laughs> ผู้ช่วย ขึ้นไปเคลียร์แล้ว ถึงแม้จะข้าวนอนนะครับแต่เกี่ยวออกมาสวยครับ เหลืองไม่ดำ ยอมรับนะครับ ว่าคนเกี่ยวฝีมืออยู่ พี่น้องสังเกตที่ข้าวนะเหลือง นะครับ ถือว่าผลงานดีทีเดียว ก็วัดกันที่ข้าวนอนอย่างนี้แหละ สำหรับทุกค่ายนะครับ ไปเก็บแล้วครับไปเก็บ วิ่งให้ดูหน่อย ไปเก็บข้าวอีกนิดครับ อ๋อเต็มอุ้มแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาข้าวไปเดิน หรือว่าจะ เดี๋ยวเริ่มวิ่งใหม่ครับ เล่นไปประมาณ5 ไร่ เดินเบาครับ ไฮเดดก็จะมีดังนะ ลูกปืนดังนิดๆอยู่ ก็เดิน ซ่อมได้ครับ85 เซนติเมตร แท็กเขา5 ปียังแจ๋วครับ ข้าวโลละ10 บาทกว่า2 ตันครึ่งก็ 20,000 26,000 27,000โอ้5 ไร่ ได้ 20,000 กว่า โอ้ เอา มาคอยรับข้าวแล้วครับ ข้อดีของแท็กนะ ในบรรดารถเกี่ยวในพรกินรี แท็กกว้างสุดครับ85 เซนติเมตร ดูเอานะครับ 8E โอ้ย พลังครับพลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เหลือเฟือครับ อ๋อ ขึ้นดื้อๆเลยครับ ตัวเดินไฮเดตเนี่ย เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเดนครับ โอ้น้ำท่วมเลยตรงข้ามนี่ โอ้ใช้เวลาไป ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับนะ เสร็จ5 ไร่อ่ะ เดนใส่6 ล้อดำครับ <laughs> เอาปล่อยเต็มสูบเลย <laughs> สนใจพรกินรีก็สอบถามได้ครับนะ เดี๋ยวดูว่า2 ตันครึ่งนี่ใส่6 ล้อดำได้เยอะไหม อากาศร้อนครับ ตับจะแตก ไร่ละ600โอ้5 ไร่นี่เล่นไปครึ่งชั่วโมง 5:30ก็รายได้ดีช่วงนี้ พรกินรีปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ2 ล้านกลางๆนะครับ สำหรับค่าตัวของเขา โอ้ท่อเดนใหญ่ครับนะ ตอนนี้ได้ประมาณ1 ตันแล้ว เดี๋ยวลุยต่อเหลือประมาณอีก10 ไร่ครับ ข้าวนอนทั้งนั้นเลย อ่ะ ลดกำลังหน่อย ข้าวออกดีครับ ไม่มีติด ท่อเดนก็4 เมตร นี่เดินทางมาจากสุพรรณครับทีมงานปลาเหลิม อ๋อจะหมดแล้ววะ <laughs> โอ้เจ้าของนาเอาเครื่องดื่มมาให้แล้วครับนะสายจวด ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ